สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไรพาเพื่อนๆมาเก็บยอดถั่วลันเตาป่าค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงป่าถั่วลันเตาแล้วนี่ค่ะ ข้างหลังที่เห็นเขียวๆนี่ใช่หมดเลยนะคะ เป็นถั่วลันเตาป่าทั้งนั้นเลยค่ะ ดู เยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะเยอะมาก แต่ตอนนี้จะอยู่ใกล้ถนนหน่อยนะคะ เสียงรถจะดังหน่อยไปค่ะ ไปเก็บกันค่ะ เขียวนี่ใช่หมดเลยค่ะนะคะแฟนพี่ไรกำลังเก็บอยู่แถวนั้น ดูค่ะ แถวนี้จะเป็นเป็นถิ่นของถั่วลันเต้าป่านะคะ เยอะมาก นี่ค่ะ ข้ามไปภูเขาอีกลูกสองลูกก็เป็นถั่วลันเต้าป่าทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไรจะพาเดินไปดูไกลๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้เลือกเก็บเอายอดแถวนี้ก่อน ดูค่ะสวยมาก มีแต่ยอดอ่อนๆเลย สวยจริงๆยอดถั่วลันเตาป่ากินดิบๆก็ได้นะคะ กินกับลาบกินกับน้ำพริกหรือว่า จะผัดเหมือนเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ ผัดใส่น้ำมันหอย อร่อยมากเลยค่ะ มีรสชาติหวาน ดูค่ะ เยอะมากเลย เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆเลยค่ะดู สวยจริงๆ ปีนี้พี่ไรจะเก็บช้าหน่อยค่ะ ปีที่แล้วจะเก็บช่วงที่ ยังไม่ยังไม่ยาวขนาดนี้ค่ะ ช่วงที่ยังไม่มีดอกตูมบางต้นดอกเริ่มบานแล้วดูค่ะ ดอกสวยมากเลย เนี่ยค่ะ ลักษณะของถั่วลันเต้าป่าจะคล้ายๆกับถั่วลันเต้าที่เราปลูก คล้ายกันมากเลยค่ะนี่ค่ะ ดอกก็เหมือน แล้วก็ ก้านมันก็จะเป็นป้องๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าต่างกันที่ถั่วลันเต้าที่เราปลูกจะมีเฉพาะก้านจะไม่มีข้างๆ ปีกที่ออกมาสองข้างเนี่ยนะคะ ออกมาแบนๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะปีกสองข้างตรงก้านนี้จะจะอ่อนนะคะ นี่ค่ะเหมือนใบเลยอ่อนเหมือนใบเลย แล้วก็ตรงกลางนี่ก้านมันจะแข็งนี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้แล้วก็ ใบจะออกลื่นๆนะคะ ใบก็จะออกลื่นๆแต่ว่าใบจะ เป็นวงรียาวกว่าที่เราปลูกค่ะ ต้นที่เราปลูกจะเป็นใบจะกลมกว่า เดี๋ยวไปเดินไปดูแถวที่แฟนที่ไรเก็บ โอ้ดูดอกแถวนี้สวยมากเลยไม่รู้เป็นดอกอะไร ดอกสีม่วง โอ้ดูแถวนี้ ดูยอดค่ะ มีแต่ยอดสวยๆทั้งนั้นเลย อยู่แถวนี้เป็นดอกหมดแล้วค่ะ เป็นดอกตูมแล้วก็ดอกบาน เดี๋ยวพี่ไล่เด็ดไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวจะเอาไปผัดใส่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ สวยจริงๆเลย อยู่แถวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปเก็บทีละนิดทีละหน่อย นี่ตรงนี้มีดอกตูมเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไล่เด็ดดอกตูมไปด้วย ดอกตูมจะเอาไปผัดใส่ไข่ค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้ดอกตูมเยอะมาก ดูยอดก็สวย อยู่แถวนี้อ้วนมากเลยค่ะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆมีแต่ยอดอ่อนๆ ดูค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวอีกหน่อยช่วงที่ดอกบานจะสวยกว่านี้อีกค่ะ ดอกบานดอกจะเป็นสีชมพูสีขาวก็มี เดี๋ยวถ้ามีเวลาถ้าได้มาอีกเดี๋ยวพี่ไรจะถ่ายช่วงนั้นให้ดูช่วงที่ดอกบาน ดูแถวนี้ค่ะเป็นดอกตูมหมดแล้ว ถั่วลันเตาป่าชนิดนี้รากมันจะไม่ตายนะคะ พอหลังจากที่ เกิดดอกเกิดผลเสร็จแล้วต้นมันจะตายแต่รากมันจะไม่ตายเดี๋ยวปีหน้ามันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ต้นเดียวกัน อ่อนมากเลย สวยจริงๆ ดูค่ะแถวที่มีหญ้ารกๆหน่อยจะสวยมากเลยยอดจะขึ้นสูง ยอดอ่อนมากเลยดูค่ะ โอ้โหดู สวยไปหมดทุกที่เลย ของพี่ไรก็ได้เยอะแล้วค่ะแฟนพี่ไรก็น่าจะได้เยอะแล้วอีกถุงนึง แค่นี้ก็พอกินแล้วค่ะ ดูค่ะ เยอะมากเยอะจริงๆดูตรงนี้ดอกเริ่มบานแล้วค่ะดอกบานเยอะเลย ดอกสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเลือกเก็บดอกตูมด้วย ดูค่ะ กำลังเก็บสนุกเลยแต่ว่าแฟนพี่ไรบอกว่ากลับแล้วค่ะเขาไปรออยู่ในรถแล้วดูค่ะ นี่ค่ะได้มาเยอะมากเลย ที่แต่อ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะดูได้ทั้งดอกตูมแล้วก็ได้ทั้งยอด นี่ค่ะ ฝนเริ่มมาแล้วค่ะคลิปนี้ก็พี่ไรก็ลาเพื่อนๆไปเลยนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ